ท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทั้งหลาย วันที่บันทึกนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ต้องบอกไว้ก็เพราะมีเรื่องต้องบอกว่าตอนเช้าวันนี้ หมอเตือนใจ กันสุภา ได้มาทำฟันให้คือมา มาแคะหนองจากรากฟัน แล้วก็มีการแปะวัตถุแข็งๆไว้หน้าฟันเพื่อเคี้ยวอาหารได้ด้วย การเดินทางมาของหมอคราวนี้ก็มี ปุผาชาติ หรือว่าโอเป็นคนขับรถให้ เรื่องของฟันบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มันปวดมาตั้งแต่วาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมบันทึกเสียงรู้สึกว่าเสียงแปลงไป เจ้าของก็มึน วันนี้เมื่อกระทบกระทั่งกับเครื่องมือเข้า ทางฟันไม่ปวด แต่ได้ว่าประสาทส่วนอื่นรวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท้องไม่ถ่ายเป็นปกติ และขณะที่พูดอยู่รู้สึกว่าเจ็บคอมาก นี่ก็คงจะโทษเรื่องของฟันก็ไม่ถูกนักเพราะอากาศหนาวเย็นขึ้น ก็รวมความว่าคนพูดก็มีทุกข์เหมือนกับบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทั้งหลายเหมือนกัน แต่ทำไมจะทุกข์ขนาดไหนก็ตามงานประจำก็ต้องทำ แต่ว่าวันนี้ขอทำงานประจำพิเศษ คือการเล่านิทานให้ลูกหลานฟังจะของด เรื่องของตัวของงด ถือว่าเรื่องของนิทานให้เป็นเรื่องของเด็กดีกว่า นั่นก็คือมีความต้องการว่าให้เด็กๆได้มีโอกาสได้ฟัง ฟังเรื่องของเด็กด้วยกันคำว่าเรื่องของเด็กด้วยกันคือว่าจุไลจุไลเธอเป็นเด็ก วันนี้บังเอิญน้อย ป้าน้อยมา คุณป้าน้อยมา แล้วก็คุณจุไลก็มา จึงขอมอบหมายงานทั้งสองประการให้ทั้งน้อยและจุไลเป็นผู้เริ่มเรื่อง คุยกันต่อไป ว่าเรื่องราวของคนแก่จริงๆก็ไม่น่าจะฟังนัก ก็ขอเริ่มเรื่องตามนี้ หลังจากที่จุไล กับป้าน้อยลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ใจความจริงเธอตั้งใจอยากจะไปเที่ยวให้มันหมด ว่าสวรรค์มีที่ไหนมั่งเทวดานางฟ้ามีที่ไหนบ้างพรหมมีที่ไหนบ้างอยากจะไปเที่ยวให้หมด ตอนนี้ก็เป็นว่าการไปคือร่างกายไปเป็นอาทิตย์สมานกาย คือว่าการไปสวรรค์และกายปราณไปพรหมโลกก็ถือเขาถือว่าเป็นกายทิพย์ แต่กายเนื้อที่ทิ้งที่เมืองมนุษย์มันต้องการอาหาร เมื่อปล่อยทิ้งมันนานเกินไปมันอาจจะทรุดโทรมทรุดหรืออาจจะตายทุพพลภาพก็ได้ ยังไม่ถึงเวลาตายมันก็ตายไม่ได้อาจจะเป็นทุพพลภาพคือเป็นง่อยเปลี้ยเสียขาไปไม่มีแรง เมื่อถึงวาระต้องกลับก็ต้องกลับมา คือครบเวลาใกล้จะเจ็ดวันก็เดินทางกลับ ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ทดสอบดูว่า เขาพระสุเมรุอยู่ที่ไหน พระตามปฐมสมโพธิท่านบอกว่าเวลาที่พระเจ้าตรัสเสด็จจาก ชั้นดาวดึงส์ ลงประตูเมืองสังกัตนครคราวนั้น องค์สมเด็จพระชินวรลงทางบันไดไปที่พระอินทร์สร้างให้ คือพระอินทร์นึกนึกให้วิศวกรรมนึกนึกว่านี่จงเป็นบันไดทอง ด้านนี้ต้องเป็นบันไดเงินตรงกลางเป็นบันไดนาค ก็โทษตรงกลางเป็นบันไดแก้ว ให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จลงตรงกลาง เมื่อจุไลคลำพบจุดทางลงของ เขาพระสุเมรุได้แล้ว ก็ลงมาตามแนวทางจะไม่ใช่แต่ไม่ใช่บันได ไม่ใช่บันไดที่พระอินทร์สร้างถวายพระพุทธเจ้า เมื่อลงจากเขาพระสุเมรุมาก็มาพบทางสี่แพร่ง เธอยังหันไปถามป้าน้อยว่าคุณป้าเจ้าขา ทางมันมีสี่แยก แต่ว่าสี่แยกตามปกติที่กรุงเทพเขามีตำรวจจราจร แล้วก็มีป้ายบอกทาง แต่ว่าทางสี่แยกนี่ไม่มีตำรวจจราจรด้วยไม่มีป้ายบอกทางด้วย หนูอยากหนูก็สงสัยนักว่าอย่างนี้ป้าจะไปถูกไหม ป้าน้อยก็ตอบว่าหลาน เวลานี้เราเป็นอารมณ์จิต คือที่มาในที่มีร่างกายนี่มันเป็นนามธรรม เป็นรูปของในนาม รูปของในนามที่ว่าไม่รู้เนี่ยไม่มีทุกอย่างรู้หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวทางของโลกจุดต่างๆของสถานที่และบุคคลใครจะอยู่ที่ไหนมันต้องรู้หมด ถ้าไม่รู้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ก็ไม่ใช่ กายทิพย์ให้ใจทิพย์ จึงเลยยังไม่ถามว่าคุณป้าเจ้าขาถ้าอย่างนั้นทางสี่แพร่ง คุณป้าเคยทราบมาว่าว่าทางไหนแยกกันไปทางไปที่ไหนกัน ป้าก็บอกว่าเวลานี้เราเดินลงหันหน้าไปทางทิศใต้ ทางที่เราเดินมานี่เป็นทางขึ้นสวรรค์ เป็นที่ระดับ แต่ทางตรงข้ามไปทางทิศใต้นั่นเป็นทางไปพรหมโลก ถ้าคนตายจะไปพรหมเข้าไปกันทางนั้น ถ้าด้านทางขวามือนั่นเป็นทางไปสู่เมืองมนุษย์ แล้วก็ด้านทางซ้ายมือนี่เป็นทางเป็นทางลง เป็นทางลงนรกถ้าเดินตรงลงไปจริงๆจะถึงแดนเปรตก่อน ถ้าเลี้ยวขวาไปนิดหนึ่งจะเข้าแดนยมโลกนรก ยมโลกนรกสิบขุมอยู่ด้านขวามือที่เราจะเลี้ยวไปนั่นเลยไปจากนั้นจะเข้าไปถึงแดนของพญายม จุไลก็ถามว่าคุณป้าทราบมาจากใคร คุณป้าก็ตอบว่าป้าน่ะทราบมาจากพระท่านเทศ พระท่านเทศเป็นประเทศแบบนี้ตำราเขาเขียนแบบนี้ป้าก็เชื่อพระ แล้วก็เชื่อตำรา เป็นนั้นว่าจุไลก็ถามว่าคุณป้าถ้าอย่างนั้นเราจะไปไหนกันก่อน คุณป้าก็บอกว่ามองดูที่ ร่างกายของเราทรุดโทรมมากไหม ถ้าร่างกายเราทรุดโทรมมากเกินไปเราก็กลับไปเมืองมนุษย์ก่อน ถ้าร่างกายยังมีกำลังดีอยู่ลองไปเที่ยวบ้านลุงก่อน จุไลถามว่าลุงไหน ป้าน้อยก็บอกว่าลุงพุทธกับลุงใหญ่ จุไลก็ถามว่าลุงพุทธกับลุงใหญ่นั้นหมายถึงสำนักพญายมใช่ไหมป้าน้อยก็บอกว่าใช่ ในขณะที่ทั้งสองป้าหลานเดินลงมาทางซ้าย เป็นทางราบเรียบทางใหญ่ขาวโล่งไม่มีผงสะอาดสะอาดมาก พอถึงทางแยกทางขวาก็เข้าแยกขวา แล้วก็มองดูยมโลกยนรกไปไปพลางๆก่อนผ่านๆไป แล้วจะกลับมาชมทีหลัง ชมสวรรค์กันมากเกินไปไปเรียกเป็นความดี ดีไม่ดีก็สร้างความชั่วหมกกันไว้ แล้วก็เลยไม่รู้มันชั่วคิดว่าถ้าดีอย่างเดียวเพราะตายความชั่วลากไปจะเดือดร้อน แต่สักครู่ต่อไปข้างหน้าจะกลับมาชมกัน ก็เป็นว่าทั้งสองคนเดินมุ่งหน้าไปสู่สำนักของพญายม ความจริงสำนักของพญายมนี่ท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านโปรดทราบ ไม่ใช่อยู่ในนรก อยู่ในเขตของชั้นจาตุมหาราชของเทวดา แต่ว่าเป็นภายชายเขตแดนติดต่อกันนรกกับเมืองมนุษย์ด้วยเมืองนรกด้วยเมืองเทวดาด้วยติดต่อกันเป็นสามแพร่ง เป็นสามเขต ก็เรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ อันนี้จะเรียกว่าสามเหลี่ยมผู้ทรงคุณเมตตาปราณีก็ได้ แล้วก็เรียกว่าสามเหลี่ยมมหาปราณีก็ถูก การเข้าไปเข้าไปใกล้จุไลก็มองเห็นคนยืนพึบ เป็นหมู่เป็นหมวดหมวด แต่ละหมู่แต่ละหมวดก็มีคนนับร้อย หนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มก็อย่างน้อยมีคนตั้งแต่สองร้อยคนขึ้นไป แล้วก็หนึ่งกลุ่มมีคนร่างกายใหญ่ๆสูงมาก บรรดาคนที่ยืนเป็นกลุ่มนั้นหัวของเขาแค่เอวเท่านั้นเอง แต่คนนั้นใหญ่มาก ถือมีดง้าวบ้างถือค้อนบ้างถือหอกบ้างตามแต่เขาจะถือมาเรื่องของเขา จุไลก็ถามป้าน้อยว่าคนป้าเจ้าคะ นั่นกองทหารที่ไหน เขาเตรียมจะไปรบกันเลยเขาว่าเขาฝึกทหาร ป้าก็บอกหลานน่ะไม่ใช่นะ นี่เป็นลานด้านทิศทิศตะวันตกของสำนักของพญายม เป็นลานใหญ่เห็นคนยืนอยู่ประมาณทั้งสิบกลุ่ม แต่ละกลุ่มนั้นคอยการสอบสวนของพญายมท่านก่อน และคนที่คุมอยู่นั้นเป็นนายนิรยาบาล คือเจ้าหน้าที่ของนรก แต่เจ้าหน้าที่เป็นว่ามาคอยรับ ควบคุมคนไว้ว่าคนไหนที่ยังไม่มีการสอบสวนก็ยังไม่ปล่อยให้ไป คนไหนที่มีการสอบสวนแล้ว แต่ได้ว่าไม่มีความผิด แต่พญายมส่งให้ไปรับผลความดีเขาก็ปล่อยไป แต่คนไหนที่พญายมตัดสินใจว่าสุดแล้วแต่กรรมเขาก็นำไปนรกไปลงโทษตามกฎของกรรม จุไลก็ถามว่าถ้าอย่างนั้น เราจะเข้าไปสำนักพญายมได้ไหม ทุกป้าน้อยก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกสถานที่มีระเบียบ ถ้าอย่างนั้นเราลองเข้าไปถามถามเจ้าหน้าที่ก่อน ทั้งสองคนก็เดินตรงเข้าไปแล้วเลี่ยงจากสนาม ประชุมพล ไปทางด้านซ้ายคือปานด้านทิศเหนือของอาคาร พอเข้าไปใกล้ก็เห็นอาคารสามหลังตั้งเรียงรายกันอยู่ โปร่งมีความสวยสดงามน่าอยู่น่าพักน่านั่ง แล้วก็มีบรรดาเจ้าหน้าที่แต่งตัวสวยๆ ยืนอยู่เป็นอากาศเป็นหมวดหมู่ทางประตูเข้าก็มีเจ้าหน้าที่สี่คน แต่ว่าเจ้าหน้าที่สี่คนแต่งเครื่องแบบเหมือนกันหมดคือสีแดงเสื้อก็สีแดงผ้านุ่งและกางเกงก็สีแดงเหมือนกัน โพกหัวแดงถือกระบอง พอเข้าไปจุไลก็ยกมือไหว้เธอใช้ศัพท์ว่าคุณลุง เธอถามว่าคุณลุงเจ้าคะ สำนักงานนี้เป็นสำนักงานของพญายมใช่ไหม คุณลุงมองหน้าเธอคุณลุงก็ถามว่าชื่อจุไลใช่ไหม เธอก็ตอบว่าใช่เจ้าค่ะแล้วเธอก็ถามว่าทำไมคุณลุงทราบทราบว่าหนูชื่อจุไล แล้วลุงยังไม่ตอบลุงก็ถามว่า ก่อนที่หนูจะมานี่หนูไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมาแล้วใช่ไหม เธอก็ตอบว่าใช่ ถามว่าไปชั้นจาตุมราชมาแล้วใช่ไหมเธอก็ตอบว่าใช่ คุณลุงก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนะหนูต้องการเข้าสำนักพญายมใช่ไหมเธอก็ตอบว่าใช่ เธอก็บอกว่าท่านพญายมส่งเจ้าหน้าที่มาคอยรับหนูกับป้า หันไปถามป้าว่าป้าชื่อน้อยใช่ไหมป้าน้อยก็ตอบว่าใช่ เป็นว่าสองคนถูกต้องตามบัญชี จงตามที่พญายมสั่งว่าถ้าสองคนนี้มาให้นำเข้าไปได้เจ้าหน้าที่นำเข้าไป ฉะนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำสองคนเข้าไปในสำนักของพญายม เข้าไปที่นั่นจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายชายสองฝ่ายหญิงสอง ทุกคนมีความสวยสดงดงามมากรูปร่างหน้าตาก็เหมือนมนุษย์ธรรมดา นุ่งผ้าเรียบๆแต่ผิวพรรณสวยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส แต่มีหญิงคนหนึ่ง ผิวเนื้อค่อนข้างเหลืองสวดทรงสวยมาก เป็นลักษณะของมนุษย์ธรรมดานุ่งผ้าถุงสีทอง ผมอาใส่เสื้อกับสีทองผมผ้าสบายกับสีทองขีดแดง เจอหันก็ไปยกมือไหว้ป้าน้อยถามว่าป้าจำหนูได้ไหม ป้าน้อยก็งง ป้าน้อยก็ถามว่าหนูคือใคร เธอก็ตอบสั้นๆว่าหนูคือจิต เขาว่าจิตเป็นชื่อของเธอ ป้าน้อยก็ถามว่าหนูรู้จักกับป้าตั้งแต่เมื่อไหร่ หนูจิตเธอก็บอกว่าหนูเป็นคนต่างจังหวัด อยู่ทางจังหวัดภาคเหนือ แต่ว่าจะบอกจังหวัดเลย ประเดี๋ยวจะเป็นการสะเทือนใจของคนเหนือคนที่ยังไม่ตาย หนูเคยปฏิบัติปฏิบัติกรรมฐานป้าสอนให้ ความจริงหนูก็ฝึกได้แค่สองวัน วันแรกป้าสามารถนำไปได้ถึงพระจุลามณี วันที่สองหนูก็ติดตามการตามคำแนะนำของป้าได้ไปถึงนิพพาน แต่ว่าพอกลับถึงบ้านไม่นาน ปรากฏว่าหนูเป็นชาวนานี่ออกไปที่นาไปดำข้าว เวลาขึ้นจากคันนางูเห่ากัดถึงกับความตายในวันนั้น ป้าน้อยก็ถามว่าในเมื่อหนูได้ทิพยญาณ ได้ทิพยคุณญาณแล้วทำไมหนูไม่ตรวจดูซะก่อนว่าอันตรายจะมีที่ไหน เธอก็ตอบว่าขึ้นชื่อว่าวาระมันจะเข้ามาถึง ในเมื่อวาระจะเข้ามาถึงแล้วความตายจะเข้ามาถึงทุกสิ่งทุกอย่างถูกบังหมด ก็เป็นว่าคนหลานสอนป้าต่อไป เล่าต่อไปว่าหลังจากที่ถูกงูเห่ากัด เธอก็นึกถึงคำภาวนาว่าพุทโธ นึกถึงคำภาวนายังไม่ทันนึกคำว่าพุทโธขึ้นมาได้ พอนึกหายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธมันก็ปวดเหลือเกินพิษงูนี่ปวดมาก ร่างกายก็เริ่มบิด บิดที่แรกบิดตัวไปทางซ้ายครั้งหนึ่งต่อมาก็บิดตัวทางขวา พอบิดตัวมาทางขวาปรากฏเห็นภาพพระพุทธรูป ใหญ่โตมาก ปริมาณหน้าตักประมาณทั้งสิบศอกทั้งอารามเป็นทองคำตอนนี้เองใจหนูก็นึกรักพระพุทธรูปแทนที่นึกถึงความเจ็บปวด จิตใจสนใจในภาพพระพุทธรูปหนักขึ้นจิตจับที่นั่นเลยลืมความปวด ในที่สุดความปวดจะหายปวดเมื่อไรก็ไม่ทราบ แต่ตอนนั้นตอนที่หนูจิตจิตใจไปจับพระพุทธรูปไม่สนใจแล้วไม่ได้สนใจใครเลย ใครก็จะปฏิบัติพยาบาลรักษาแบบไหนหนูไม่รู้ทั้งหมด ในที่สุดหนูก็ตามพระพุทธรูปมา เมื่อตามมาแล้วท่านก็นำไปส่งไว้ที่ชั้นจาตุมหาราช มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร และมีสระโปกรณี มีรัศมีการสว่างไสวมาก ในเมื่อเธอพูดเข้าภาพของวิมาน ภาพของสระโปกรณีภาพของบริวารก็ปรากฏคงน้อยแล้วก็แล้วก็จุไล ป้าน้อยก็ถามว่าเธอเจริญกรรมฐานแค่อย่างเดียว ทำไมถึงมีอานิสงส์มากนักก็เธอก็ตอบว่าในฐานะที่หนูมีสระโปกรณี ก็เพราะว่าในสมัยครั้งหนึ่งหนูเคยทำบุญ ร่วมในการสร้างประปา ทางวัดจะสร้างประปากันหนูก็เป็นคนจน เอาเงินห้าบาทไปร่วมกับเขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำประปากันเรามีส่วนเป็นเจ้าของทั้งหมด อานิสงส์อันนี้เป็นปัจจัยหนูได้สระโปกรณี ในการที่สองหนูเคยถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานนี่มีอาหารนิดหนึ่งที่หลวงปู่จัดเธอก็เรียกหลวงปู่ แล้วก็มีผ้าผืนหนึ่งย่อมย่อมชุดละร้อยบาทและมีพระพุทธรูป อาศัยที่มีผ้าเป็นเหตุให้หนูได้เครื่องประดับมันเป็นทิพย์ อาหารหน่อยหนึ่งไปเห็นได้ร่างกายเป็นทิพย์ มีพระพุทธรูปเป็นเหตุให้รูปสวยมาก แล้วก็มีแสงสว่างมาก เธอกล่าวจบเธอก็บอกว่าถ้าไม่ได้ป้าแนะนำในการเจริญกรรมฐานหนูก็ไม่แน่เหมือนกัน ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ป้าก็ถามว่าในฐานะที่หนูเคยไปพระจุลามณี และเคยไปนิพพานมาแล้วทำไมหนูไม่ต้องการไปนิพพานหรือ เธอก็ตอบว่าเมื่อฝึกต้องการไปนิพพาน เธอกลับมาถึงบ้านจิตใจต้องการไปนิพพานก็ไม่อยู่ แต่ถ้าว่าบุญบารมีที่ถึงนิพพานยังไม่มี เลยมาอยู่ที่นี่ก่อน ป้าน้อยก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นจิตใจของเธอยังมีความต้องการพระนิพพานไหม เธอก็ตอบว่าเวลานี้หนูก็ยังรักพระนิพพาน แล้ววัดน้อยก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นเธอมาที่นี่ดียังไง เธอก็ตอบว่าท่านท้าวมหาราชคือท่านท้าวเวสสุวรรณ สั่งให้หนูมา บอกว่าป้ากับหลานสองคนจะมาที่นั่นให้หนูมาคอยต้อนรับ ทั้งนี้ให้จะได้ป้ากับหลานไม่เก้อเขินไม่แปลกในสถานที่ไม่งง ดีไม่ดีเห็นว่าเป็นการเป็นสถานที่ใหม่จะงงไม่กล้าคุยกับใคร ถ้าเป็นว่าท่านสั่งมาบอกว่าถ้าป้ากับหลานสงสัยอะไร ไม่กล้าจะพูดกับพญายม ก็บอกหนูหนูจะกราบเรียนท่านเอง ก็แปลว่าป้ากับหลานขอบใจ หนูจิตไหนว่าชื่อจิตเฉยๆไม่บอกนามสกุลด้วย ก็ตามแนวตามเธอไปเข้าในสำนักพ่อยายม เข้าไปในม่านเข้าประตูแล้วก็ผ่านม่านไปเจ็ดชั้น พอถึงม่านเห็นพญายมกำลังทำการสอบสวนอยู่ท่านก็ชี้มือให้นั่งเก้าอี้ ที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ทั้งสามคนก็เข้าไปนั่งเก้าอี้มีเจ้าหน้าที่คอยรับ แต่ว่าท่านก็ไม่ยอมหยุดในการไต่สวนของท่านงานของท่านก็ต้องเป็นงาน เจ้าสองคนก็นั่งสองคนก็นั่งฟัง มาตอนหนึ่งท่านถามคนที่ถูกทำการสอบสวน ว่าเธอทำบาปอะไรไว้บ้าง นึกออกไหม คนคนนั้นนิ่งไม่พูด ท่านถามว่าบาปทุกอย่างทำหรือ เขาก็เขาก็นิ่งไม่พูด ท่านถามว่าเคยทำบุญอะไรไว้บ้าง คนนั้นก็นิ่งไม่พูด ทีนี้ท่านมานั่งไล่เบี้ย ว่าเคยใส่บาตรให้กับพระบ้างไหมเขาก็เงียบ เคยฟังเทศน์บ้างไหมเขาก็เงียบ เคยบวชพระบ้างไหมเขาก็เงียบ เคยบวชเณรบ้างไหมเขาก็เงียบ ไล่ไปจนท้ายที่สุดว่าเธอเคยเลี้ยงหมาไหม คนนั้นอ้าปากตอบรับไปทีว่าเคยครับ หมาที่บ้านผมมีอยู่สิบตัว แต่ความจริงอันนี้ตอนนี้พูดได้แล้ว ความจริงผมไม่ตั้งใจจะเลี้ยงมันก็บังเอิญแม่ของหมาขณะที่มีท้อง มาอาศัยบ้านผมอยู่ แล้วต่อมามันเมื่อมาอาศัยผมอยู่ผมก็เลี้ยงมันตามยถากรรมตามฐานะที่พึงทำได้ ต่อมามันก็คลอดลูกรอบแรกสี่ตัว และต่อมาคลอดรอบคลอดรอบที่สองอีกห้าตัวเป็นเก้าตัวรวมสิบตัวเป็นแม่เวลานี้ผมก็เลี้ยง ท่านถามว่าบุญอย่างอื่นเจ้าเคยทำ แต่ทำไมจึงนึกไม่ออกอย่างบวชพระนี่เจ้าก็เคยบวชพระ นึกออกไหม เขาก็ส่ายหัวบอกว่านึกไม่ออก เคยบวชเณรก็เคยบวช เขาก็ส่ายหัวนึกไม่ออกถวายสังฆทานก็เคยใส่บาตรหน้าบ้านก็เคย เขาก็นึกไม่ออก เขาก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ในเมื่อบาปทุกอย่างแต่ว่าแต่เธอทำไม่หนักนักก็ทำมาแล้ว บุญทุกอย่างก็ทำมาแล้วเวลานี้บาปนึกก็ไม่ออก บุญทุกอย่างนึกไม่ออกนึกได้อย่างเดียวบุญเลี้ยงสุนัข ก็ถือว่าเป็นเมตตาบารมีและเป็นทานบารมี คนมีกำลังใจไม่ดีก็ไม่เลี้ยงสุนัขได้ ฉะนั้นขอเธอจงรับผลความดีก่อนเขาก็กราบสามครั้ง ถอยหลังออกมานอกวงก็ปรากฏรูปร่างหน้าตาเขากลายเป็นเทวดาไปทันที ทุกคนที่ฟังและทุกคนที่อ่านก็คงจะอยากทราบจะว่าคนที่เขาถูกตัดสินไปแล้วนี้เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าเป็นสงสัยก็บอกว่าก็จะบอกให้ทราบว่าใช้คำว่าผมก็คือผู้ชาย เขาเป็นผู้ชายบ้านอยู่ที่ไหนก็เดี๋ยวค่อยฟังกันต่อไป ก็เป็นว่าขณะที่นั้นพอเขาเคลื่อนออกจากวงตัดสิน บุญเก่าทั้งหมดที่รวบรวมกันที่ทำไว้ก็มารวมตัวหมดนอกจากวงที่นอกจากบุญเลี้ยงสุนัขนะ เป็นอันว่าบุญเลี้ยงสุนัขเป็นบุญนำหน้าเขา เป็นเหตุให้เขานึกออกทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเลี้ยงสุนัขต้องนึกทุกวันทั้งวันและทุก ต้องนึกเสมอว่าเวลานี้มีอาหารให้สุนัขแล้ว เวลาต่อไปจะจัดอาหารอะไรให้สุนัข ใจสองคนจึงเรียกให้คุณจิตเรียกเข้ามาถามว่าท่านเวลานี้เป็นเทวดาแล้วสวยมาก แต่ว่าท่านมีความสวยสดงดงามจริงๆแพรวพราวประยับมีเครื่องเพชรมีชฎามีผ้า ก็ไม่ต้องพรรณนาแล้วเทวดาก็สวยแล้วก็แล้วกัน ทุกอย่างนี้เป็นบุญจากอะไรจากเลี้ยงสุนัขอย่างเดียวหรือ ท่านเทวดาองค์นั้นท่านก็บอกว่าไม่ใช่ซะแล้ว บุญที่นึกได้แต่คือบุญอย่างเทวดาอย่างเดียว แต่ได้ว่าขณะนี้บุญทุกอย่างบุญบวชพระบุญบวชเณรบุญถวายสังฆทานบุญใส่บาตรหน้าบ้าน บุญเคยฟังเทศน์ และก็บุญเคยเลี้ยงสุนัขมารวมตัวกันเป็นกลุ่มบุญใหญ่เอาให้อานิสงส์พร้อมกัน ป้าน้อยก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นท่านจะไปจากที่นี่ท่านจะไปไหน ท่านเทวดานั้นก็ตอบว่าผมไปดาวดึงส์ครับ ป้าน้อยก็บอกว่าคนที่เคยบวชพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนคนที่เคยถวายสังฆทาน เมื่อถวายสังฆทานแล้วก็อานิสงส์จะส่งผลเป็นเทวดาและนางฟ้าชั้นที่ห้าที่ชั้นนิมมานดี จะมีความสวยสดงดงามมากมีอานุภาพมากเป็นรัศมีกายสว่างมาก สวยก็ดาวดึงส์มากทำไมจึงไม่ไป ท่านคนนั้นก็ตอบว่าผมชอบดาวดึงส์ครับ บารมีผลสูงส่งเพียงใดก็ตามทีแต่ว่าเวลานี้ต้องการดาวดึงส์และท่านก็ลาไป พระดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังทั้งหลาย เวลาที่เขาตั้งไว้นี่มันก็ไม่แน่นอน ก็พอดีพอดีพอเริ่มจะพูดเวลาก็ตัดนาฬิกาตกเอาหยุดไป ก็ไม่แน่ใจในเวลาว่าจะใกล้สามสิบนาทีแล้วหรือยัง แต่เป็นว่าถ้ามันจะห่างสามสิบนาทีมากไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าไม่แน่ใจในเวลาดีไม่ดีเดี๋ยวจะเลยเวลาไป ตอนนี้ไปตอนนี้ก็ขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนาสุขภาและปฏิภาณหากทุกท่านปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการสวัสดี